ดูกันนะคะว่าคนที่คุณแอบชอบอะตอนเนี้ยเขาคิดแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้ไหมว่าคุณชอบเขา แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป เขามองคุณว่าเป็นอย่างไร เยอะเลยเนาะ ไปดูกันนะคะ เจ็ดดาบ Temperance The Lover สิบเหรียญ แล้วก็ Page of Swords นั่นแสดงว่าคุณน่ะแอบส่องเขามาสักระยะหนึ่งแล้ว ด้วยคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่บุคลิกหน้าตาดี มีเสน่ห์ เออ แล้วก็มีคนชอบเขามาก รวมทั้งคุณด้วย เขาเป็นคนที่พลังงานดีอะ Temperance น่าจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือจักรวาลที่เขานับถือนะคะ คนคนนี้น่ะ เขาค่อนข้างที่จะ friendly แต่ความ friendly ของเขาไม่ได้หมายถึงจะใจดีขนาดนั้น ให้ใครมาล้วงลับตับแตก <laughs> ในความเป็นเขา เขาจะพูดคุยในลักษณะมีขอบเขต แต่ถ้าใครมาแอบรู้เรื่องเขามากมาย จู้จี้จุกจิกส่อง แล้วก็ทำในเรื่องที่มันไม่น่ารักอ่ะ คนคนนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ The Tower เขาอะรู้สึกเบื่อกันในเรื่องราวของความรักมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะความรักของเขาที่เจอมันเป็นความรักที่มีแต่ความทุกข์เข้ามามากกว่าความสุข แล้วเขาก็คิดด้วยว่าจริงๆแล้วอะชีวิตของเขาอะไม่มีความรักมันน่าจะดีกว่า เขาเมินกับความรักอะมาสักระยะหนึ่งแล้วเช่นกัน เพราะว่าเขาอะเจ็บแล้วเขาก็เจ็บมาก อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เปลี่ยนก็ได้ ตอนที่คุณน่ะไปรู้สึกชอบเขาแอบชอบเขาอะซึ่งเป็นในเรื่องราวของการตกหลุมรัก แต่ตัวเขาอะอยู่ในช่วงของการเดินออกจากความรักที่ไม่ดีมา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเกิดความรู้สึกสองอย่าง คุณอยากเห็นเขาเพื่อทำการรู้จักหรือได้เห็นเขาแล้วก็มีความสุข แต่ตัวเขาพยายามที่จะหนีจากความรู้สึกของความรักออกไป เออ แต่ไปดูความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง ในกรณีที่คิดว่าเขาน่าจะได้เห็นคุณเหมือนกันนะ เขาน่าที่จะดูว่าคุณอะเป็นคนที่ The Empress อะใจดี เป็นผู้ใหญ่ คุณน่าที่จะอายุมากกว่าเขา แล้วก็เป็นคนที่พูดจาดีเก่ง หรือพูดจาให้ความรู้มีความคิดอะไรที่กว้างไกล อ่า กว้างไกลสินี่ไง เพราะเป็นในรูปของความคิดและแตกออกไปเป็นแสง ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็มองว่าคุณก็ดูดีในสายตาของเขานะ เพียงแต่เห็นไหม เขาเอาใจของเขาอะไปโฟกัสกันในสิ่งที่เขาทำ ตาเขาอะมองไปที่เบื้องล่างนั้นแสดงว่ามันไม่ได้สัมพันธ์กับใจ ใจของเขามันยังไม่พร้อม ใจของเขามันยังบอบช้ำอยู่ คนคนนี้กำลังใช้วิธีการเยียวยาตัวเองในเบื้องต้น เออ แต่ของคุณเนี่ยน่าจะผ่านการเยียวยามาเรียบร้อยแล้ว หรือบางคนก็ไม่ได้เยียวยาอะไร ก็มีความรักได้ คุณรู้สึกชอบเขามาก คุณดูว่าเขาเพอร์เฟกต์ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การจา เขาพูดจาดี แล้วก็ออกแนวลักษณะที่เป็นกลางๆ พูดแล้วทำให้ผู้ฟังอะมองว่าชีวิตน่ะมันรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น เขาน่าจะเป็นคนที่เป็นนักพูดที่ดีหรือเปล่า หรือทำงานที่สร้างสรรค์น่ะ ไอเดีย เอ่อ ดูเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนได้ในหลายรูปแบบ มีความที่ว่าดูคนออกว่าคนคนนี้มาคุยด้วยน้ำเสียงแบบเนี้ย ถามด้วยประเด็นแบบเนี้ย เขาต้องการอะไร อืม หรือเขาต้องการความช่วยเหลือในรูปแบบไหน ซึ่งคุณมองว่า โอ้โห คนคนนี้มันเก่งเกินไปแล้ว ถ้าเป็นได้ถึงแบบเนี้ย เราคงจะเข้าถึงเขายาก และเขาจะมาสนใจคนอย่างเราหรือเปล่า ด้วยคุณมองว่าเขาเด่น เขามีอะไรที่หลายคนต้องการ แต่ตัวคุณให้ค่าตัวเองอะไม่ได้มาก ไม่ใช่ว่าลดค่าตัวเองนะ แต่มองว่าถ้าจะต้องไปสู้รบตบมือกับใครอะ เพื่อให้ได้อยู่แถวหน้า ให้เขาได้เห็นแบบเนี้ยคงไม่กล้าแน่นอน เพราะจะไม่ได้เด่นขนาดนั้น ขอแค่ได้แอบเห็นเขาส่องเขาได้ยินเสียง ก็ท่าจะดี คือคล้ายๆกับว่าดูเหมือนเขาจะสนใจคุณเหมือนกันนะ เพียงแต่เขายังไม่ได้รู้จักคุณมากมาย เขาไม่มั่นใจว่าการที่คุณ เอ่อ แสดงออกหรือคำพูดอะไรบางอย่างเนี่ย คุณสื่อถึงอะไร คุณมีความรู้สึกยังไงกันแน่ ต้องการเป็นกัลยาณมิตรหรือว่าแค่เพียงพูดคุยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่ความรู้สึกของเขาอีกใจหนึ่งเขาก็มองว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาก็สนใจคุณนะ เพราะด้วยอะไร มันเกิดไพ่เดอะฟูลเกิดขึ้นน่ะ จากความรู้สึกที่ตายไปแล้วในเรื่องราวของความรักใช่ไหม แต่เขากลับมีความรู้สึกอยากเริ่มต้น ที่จะรู้จักคุณ อ่า จริงๆด้วย ที่จะรู้จักคุณมากขึ้น ในความเป็นคุณเนี่ย ไพ่ The World เนี่ย ก็ต้องมองว่าเขารู้สึกดีนะ กับความเป็นคุณน่ะ เขาไม่เคยเจอคนที่รู้สึกมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตได้ดี คุณน่าจะเป็นคนที่เก่งอะ จนเขามองว่า The World เนี่ยคือสำเร็จแล้วนะ แต่ตัวเขาเนี่ยยัง ยังไม่ถึงขั้นนั้น อืม เขาก็เลย คิดว่าถ้าการได้พูดคุยกับคุณเนี่ย มันก็คงจะดีนะ เราอาจจะมีเรื่องถกกัน การแชร์ประเด็นอะไรคุยกัน เพื่อดูทัศนคติของคุณ และที่สำคัญคือหกถ้วย ทำไมเขาถึงได้รู้สึก ผูกพันกับคุณก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ก็ยังไม่ได้คุยกันเป็นจิตจากลักษณะ แต่อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับเคยรู้จักคุณ มาเนิ่นนาน หรือเป็นฝั่งของคุณเองด้วยก็ได้นะ ว่าคุณน่ะดูเหมือนคนที่เคย มีการพูดคุยกัน เคยอยู่กันในชีวิตแบบเนี้ย มันรู้สึกเป็นคนที่มีค่าขึ้นมาอย่างไงก็ไม่รู้ ในความสำคัญครั้งเนี้ยนะ ในความนิ่งเงียบของเขาอ่ะ เขามองว่า ตัวเขาเนี่ยมันจะเหมาะไหมกับการที่จะได้เรียนรู้ใครอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิตน่ะ ซึ่งตัวคุณ คุณก็มองเหมือนกัน เพราะคุณก็กลัวๆกล้าๆเหมือนกัน เพราะแต่ก่อนเนี่ย เจอแต่ความรักที่ยับเยินมา แต่ตอนเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังแล้วอะ อย่างน้อยๆขอเพียงว่าเขาไม่รังเกียจเราก็พอแล้ว เขาก็ยังอยากคุยกับเรา ก็พอแล้ว สิ่งที่คุณนึกอะนะ แล้วคุณก็ตีกันในหัวมากว่า ทำไมฉันต้องรู้สึกกับเขาขนาดนั้น หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> และไปชอบคนที่ดูดีด้วย หรือว่าเราควรจะออกมา ไม่ต้องไปรู้สึกอะไรกับเขา แล้วพยายามตัดใจตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวพอรู้สึกกับเขาเยอะ แล้วถ้าเกิดเขาพูดกับเราดีเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องคิดต่อเนื่องว่า เดี๋ยวต่อไปจะเป็นยังไง จะสานต่อแบบไหน เขาจะรู้สึกยังไง ก็เอามาว้าวุ่นหัวใจอีกเนี่ย ตอนเนี้ย ก็เลยตุ้มๆต่อมๆ หรือจะทำเป็นเฉยๆดีนะ ทำเป็นไม่รู้สึกรู้สา แต่ในใจอะรู้สึก พยายามจะกด ความรู้สึกลงไป แต่กดไม่ได้หรอก เพราะเวลาเห็นหรือว่าได้ยินเสียงเขา คุณจะรู้สึกล่าเริงเริงร่าขึ้นมาทันที จากคนที่ เอ่อ อาจจะเฉื่อยมาสักระยะหนึ่งในเรื่องราวของความรัก ก็รู้สึก เอ๊ะ มันมีสีสันดีนะ คุณไม่โกหกใจตัวเองว่าอยากลองอีกสักครั้งหนึ่ง <laughs> ว่าถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปได้ หรือ เออ มันมีทิศทางที่ว่าเราไม่เพ้อเจ้อจนเกินไปอะนะ ว่าไปแอบหลงรักเขาชอบเขาในขณะที่เขาไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวแบบเนี้ย มันก็คงจะเกินไป อย่างน้อยๆมันจะต้องมีอะไรที่มันสมน้ำสมเนื้อกัน คุณก็ดู อยู่ว่าอนาคตมันจะมีความเป็นไปได้ขนาดไหน แต่ก็ดูว่าคุณและเขาเนี่ยมันน่าที่จะมีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงกันทางด้านความรู้สึกนะ เนี่ย บางครั้งช่วงที่คุณหายไปจากการมองเห็นของเขาไม่ว่าทางไหนก็แล้วแต่เขาก็จะรู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะ เขาหายไปไหน ทำไมเขาไม่ ไม่มาให้เราได้เห็นหรือไม่ได้มีการพูดคุยกัน ก็สงสัยหรือว่า เออ เขามีคนของเขาอยู่หรือเปล่า เขาก็เลยไม่ได้มา อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่เขาคิดอยู่ในใจ แต่เขาก็ยังไม่ได้อินขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกัน ความรู้สึกยังไม่มากพอ แต่พอคุณหายไปได้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณก็กลับมา ทำให้เขารู้สึกเป็น The Sun คล้ายๆกันน่ะ พอเขาหายไป พอเขากลับมาคุณรู้สึกเริงร่า พอคุณหายไป พอคุณกลับมาเขามีความสุข อืม มันก็เลยเกิดในเรื่องราวของความสงสัยว่า เฮ้ย คุณกับเขาเนี่ยมันจูนกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เขามองว่าบางครั้งอ่ะ เขายังเข้าไม่ถึงคุณนะ คุณเป็นแบบ High Priestess อะ มีอะไรลึกลับ น่าสนใจมาก อะไรแบบเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าคุณรักตัวเองเป็น คุณให้คุณค่ากับตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง มันเป็นอะไรที่คนคนนี้ชอบในเรื่องราวของการที่ท้าทาย ในรูปแบบที่ไม่ได้รู้ทีเดียวอะ ถ้ารู้เห็นแจ้งอะไรแบบนั้นอะ คนคนนี้ก็จะมองว่า เออ ก็ทั่วๆไป แต่แบบเนี้ยมันเหมือนกับคนสองคน มีสิ่งอะไรที่คล้ายๆกันในรูปแบบของเชิงจิตวิญญาณหรือเปล่า หรือในเชิงที่ judgment ก็คือเกี่ยวข้องกับในเรื่องบุญ ในเรื่องราวของการเวียนมาพบกันในความไม่บังเอิญ เออ เขาคิดแบบนั้น แล้วพอเขาคิดเข้าไปเยอะ เขาเริ่มที่จะสลัดแล้ว ไม่เอาแล้ว ลึกเกินไปแล้ว ไปทำหน้าที่ของตัวเองดีกว่า ก็พยายามที่จะปรับสมดุลตัวเองเหมือนกันนะเขาอะ เขาเอาเงินเป็นที่ตั้ง ตอนเนี้ย เขาจะพยายามไม่เอาเรื่องความรักเป็นที่ตั้ง เพราะคราวที่แล้วยังเจ็บอยู่ แต่พยายามที่จะลืม ก็เลยคิดว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์คราวเนี้ย เรื่องงานเรื่องเงินมาเป็นที่หนึ่ง แล้วก็เรื่องของเขา ซึ่งตัวคุณก็เช่นกัน ทั้งคู่คิดในแบบเดียวกัน อ่ะ แล้วดูจักรวาลตรงกลางจะทำอะไรได้ พอตรงกลางเสร็จจักรวาลก็จะบอกว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คนที่คุณแอบชอบเขาก็มีเซนส์สัมผัสได้ว่าคุณแอบชอบเขาอยู่ และเขาก็มีใจที่แอบชอบคุณด้วยเช่นกัน มันขึ้นไพ่ Two of Cups คือคิดกันในรูปแบบเดียวกัน เพียงแต่มันเป็นความรู้สึกภายใน ที่ยังซ่อนอยู่ในใจ แต่ในอนาคตข้างหน้านะ แนวโน้มมันขึ้นเป็น Two of Cups แล้วก็สี่ไม้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการได้ร่วมงานประสานงานกัน หรือได้พูดคุยกันในรูปแบบของงานไปก่อน และเดี๋ยวมันจะมีการได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอีกครั้งหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและโอกาสความเป็นไปได้ เพราะด้วยตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่ว่าถ้าลองรู้สึกดีกับใครแล้วอะ คุณก็ยังคงที่จะโฟกัสแล้วก็จูนอยู่ณจุดจุดนั้น แต่อาจจะไม่มากเหมือนกับแต่ก่อน คนคนนี้ก็เช่นกัน บางครั้งเขาจะใช้การนั่งสมาธิหรือการที่ถามในจิต ถาม angel แล้วก็จูนกระแส เพื่ออยากจะได้รู้คำตอบว่าคุณคือใคร คุณเป็นใคร ทำไมถึงมาทำอะไรที่นี่ แล้วทำไมถึงจะต้องมีความรู้สึกถึงกันด้วย มันต้องมีเหตุและผลไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาคิดว่ามันเป็นแบบนั้น หรือว่าคุณและเขามันจะเป็นคู่กันตอนที่มาเจอกันในลักษณะที่ต่างคนต่างเจอวิกฤตที่ไม่ดีมา แล้วก็มาปรับมาจูนกันจนเข้าใจจนทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะมีการได้สานสัมพันธ์กันในรูปแบบค่อยเป็นค่อยไป เริ่มมาจากช่วงที่แย่ๆของชีวิตเนี่ยแหละ ช่วงที่ไม่มีใครเนี่ยแหละ แต่ไม่ได้มีพันธะอะไรใดๆนะ จะมีการได้ทำความรู้จักกันในรูปแบบของเก้าถ้วยกับเก้าเหรียญ ในรูปแบบของที่รักตัวเองมากๆจนความรักมันเอ่อล้น แล้วก็ต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งในรูปแบบที่คนคนนั้นจะต้องจูนกับความรู้สึกหรือความสำคัญในตรงนี้ได้ จะรู้ได้ด้วยตัวเองอะ เออ ว่าใช่ ว่าคนคนนี้จะเข้ามาในรูปแบบที่จริงจัง และจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณจากความรักที่ทรมาน ความรักที่ไม่สมหวังมาเป็นความรักที่ใช่ เช่นเดียวกันกับเขา เขาก็จะรู้สึกได้ว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่ปลอดภัย ความรักที่วางใจได้ ความรักที่ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องโดนใครทำร้ายหรือหักหลังทิ่มแทงอีก เนี่ย คนคนนี้แล้วก็คุณเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่เชื่อมโยงกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูว่าเป็นอย่างไรไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้โซเมทเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็เคมีตรงกันมันถึงได้เข้ากันได้ Healing Family Issue ทั้งคู่เคยผ่านความสัมพันธ์ยับเยินกันมา แล้วก็มีสัญญาณที่จูนกันเข้ามา ให้ได้มารู้จักกัน เขาน่าจะอยู่ห่างไกลจากคุณ แต่เดี๋ยวมันจะมีช่วงเวลาที่ได้เข้ามารู้จักมากขึ้น มันก็คุ้มค่าแก่การรอคอย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับในเรื่องราวของแรงดึงดูด เขาทำได้ดี คุณก็จะเข้าไปหาเขาได้มากขึ้น เขาทำได้สำเร็จ คุณก็จะได้รู้จักเขามากขึ้น ถ้าหากคุณและเขามันขึ้นเป็นพลังงานเนื้อคู่กันจริงๆ หรือถ้าคุณทำสำเร็จเขาจะเข้ามาหาคุณได้เร็วขึ้น หรือเขาจะเข้ามาทำความรู้จักคุณในรูปแบบที่จริงจัง โดยที่คุณไม่ต้องสับสนหรือว่างง ถามอะไรก็ได้ในใจหนึ่งข้อจะเปิดเฉลยเราข้อแรก opportunity โอกาส โอกาสมาแล้ว ข้อสอง ก็คือ you are ready คุณพร้อมแล้วหรือยัง แล้วก็ข้อสาม peaceful resolution เอ่อ ความเงียบ ลองใช้ความเงียบในการหาคำตอบดู ถามจิต ถาม Angel เทวดานางฟ้าในใจดูนะคะ ดิวกับ ดี วาย ของตัวเอง in sync ดูว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ ถ้าเราเชื่อในเรื่องของเซนส์ แล้วก็เรื่องของพรหมลิขิต บุญและกรรม ทุกอย่างมีที่มาแล้วก็ที่ไปนะคะ อืม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจ้า เรื่องบังเอิญมันไม่สามารถที่จะเข้ากันได้ถึงขนาดนั้น บางสิ่งบางอย่าง มันโลกใบนี้คนมันเยอะอะนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็คงวุ่นวาย ถ้ามันไม่ได้มีจิตสัมผัสถึงกันน่ะนะคะ อันนี้มันก็คือน่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาที่สานต่อกันมา แล้วก็มาต่อกันในภพชาตินี้อีก ไพ่พันตามาดู ไอเดีย ตอนนี้เขากำลังมีไอเดียในเรื่องของการทำงาน เขามีความสุขมาก ส่วนตัวคุณน่ะ ก็มีความรู้สึกว่า เออ ก็อยากมีความรักแต่ก็กลัวความรัก แล้วเขาเป็นไงอีก เขาก็รู้ว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของจังหวะชีวิตที่ดี แล้วเขาก็มั่นใจว่าเขาจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น ส่วนตัวคุณน่ะ คุณจะมีกลยุทธ์ ในการส่องเขาต่อไป ส่วนเขาก็มองว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่หวังใจว่าการที่มาส่องเขาหรือว่ามาแอบชอบเขาเนี่ย คงไม่ได้มาเพื่อหวังขโมยใจเขาไปนะ เพราะเขาจะปิดกั้นหัวใจทันที ถ้าเขารู้จากเซนส์หรือสัญชาตญาณอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งว่าจะมาในรูปแบบนั้น แต่คิดว่าเขามั่นอกมั่นใจว่าคราวนี้น่าจะปลอดภัย เพราะด้วยตัวคุณดูว่าเป็น The Empress ใช่ไหม แล้วก็เป็น The Sun เนี่ย มันเป็นไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วส่วนตัวเขาอะ เขาก็เป็นคนที่เป็น The Hermit แล้วก็เป็น The Magician ทั้งคู่อะ มันขึ้นอยู่ในลักษณะที่ผ่านเรื่องราวความผิดหวังเสียใจอะไรกันมามากแล้ว เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ยกระดับจิตใจมาในระดับที่สูงมาก จะไม่ทำอะไรที่ผิด หรือเป็นเขาเป็นเก้าถ้วยอ่ะ ก็เป็นคนที่สามารถมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย ส่วนตัวคุณก็เป็นเก้าเหรียญน่ะ คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว กว่าจะเป็นเก้าเหรียญเนี่ย มันต้องผ่านความเจ็บปวดอะไรมามากมายนะคะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ ทั้งคู่อ่ะมีความมั่นคงในเรื่องราวของความรู้สึก แล้วก็การตัดสินใจที่ไม่ไขว้เขวจากความเจ็บปวดอย่างแน่นอน เพราะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ จะไม่ทำอะไรแน่ๆ เพราะว่าทำไปมันก็เหมือนกับการไปทำกรรมอีก อืม เมื่อทำกรรมเสร็จ มันก็จะไม่หลุด แล้วมันก็จะเจอแต่ความรักที่ไม่ดีไปเรื่อยๆ แต่ทั้งคู่ต้องการคิดดีแล้วก็คิดบวก รอคนที่ใช่เท่านั้น เดี๋ยวเราเอาไพ่พิเศษมาดูว่าช่วงเดือนไหนที่สำคัญระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ตัวไพ่พิเศษนะคะ ก็คือไพ่ว่า love แล้วก็ไพ่ว่า marriage ก็คือการแต่งงาน เดือนที่สำคัญ December ธันวาคม June มิถุนา March มีนา May พฤษภา July กรกฎานะคะ เนี่ยแหละเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญ อาจจะเป็นเดือนเกิดหรือเดือนที่คุณและเขาจะได้สานสัมพันธ์กัน ทำความรู้จักกันมากขึ้นก็ได้นะคะ อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว แล้วช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะออกพรรษานะคะ ก็หวังใจว่าเดี๋ยวจะไปตามวัดต่างๆ แล้วก็เนี่ยแหละจากค่าโฆษณาที่พวกคุณดูให้ก็จะแบ่งเอาไปทำบุญ แล้วก็แบ่งบุญกันไปนะคะ ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย